สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะใครนะคะที่กำลังมองหาเรทผ่อนน้อยๆ สบายๆนะคะ อยากได้รถปีใหม่เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเลยนะคะ เป็นรถที่การตลาดเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ ท้องถนนเนี่ยขับกันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ TOYOTA YARIS ATIV นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง คันนี้เป็นตัว E ค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เลยต้องรีบเอามาถ่ายคลิปรีวิวให้กับลูกค้าได้ชมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าก่อนเลยนะคะ ไฟหน้าดวงกลมดวงยาวเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ กระจังหน้าสวยๆสีดำแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นสีขาวนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ มองหายาริส เอทีฟ อยู่แล้วนะคะ คันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ลูกค้าจะได้ล้อแม็กสวยๆจากโรงงานไปเลยนะคะ สภาพยางคือพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ถัดมาในส่วนของด้านบนนะคะ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมกระจกค่ะ ในส่วนของมือจับประตูนะคะ จะเป็นชุดแต่งโครเมียมมาให้นะคะสำหรับคันนี้ดีไซน์ค่อนข้างสวยสปอร์ตเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าไฟหลังค่อนข้างสวยแล้วก็ดวงยาวมากๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้ามีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมาให้กันถึง สอง จุดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ Yaris Ativ เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะเปิดในส่วนของด้านหลังให้ชมนะคะ ด้านหลังค่ะลูกค้าสามารถเปิดได้จากรีโมทเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลยนะคะ ในการใช้งานอ่าดูในส่วนของด้านหลังก่อนเลยนะคะ ลูกค้าด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะสำหรับใครนะที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆนะคะ อยากได้พื้นที่ในการใช้สอยนะคะ ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจเลยนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ค่ะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะคะ ลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะคะยางอะไหล่เนี่ยเป็นล้อแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยครบจบในคันเดียวเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะในส่วนของรอบๆคันนะคะเดี๋ยวน้องจอมพาไปชมในส่วนของด้านในนะคะ ว่ามีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
ในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านในค่ะลูกค้าจะคุมโทนด้วยสีเบรดนะคะ ค่อนข้างที่ดูสะอาดตาเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์นะคะจอมต้องแจ้งตามจริงเลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแส นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะคะ ก็ถือว่าใช้งานเฉลี่ยต่อปีก็ปกติเลยนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถควบคุมในส่วนของเครื่องเสียง แล้วก็การรับโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยตัวนี้นะคะแอร์แบ็กมาให้แล้วนะคะ คู่หน้านะคะ ลูกค้าแล้วก็ระบบการลื่นไถลนะคะ การเตือนออกนอกเลนนะคะ ลูกค้า ในส่วนของคอนโซลกลางค่ะ ลูกค้าคอนโซลกลางนะคะ เครื่องเล่นความบันเทิงฟังก์ชันให้มาแบบครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะลูกค้าสามารถรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้จากคอนโซลกลางด้วยนะคะ ในส่วนของถัดมาค่ะลูกค้าระบบแอร์นะคะ เป็นระบบแบบออโต้แบบดิจิตอลให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าสภาพด้านในค่อนข้างสวยเลยนะคะ แล้วก็จะแถมกล้องหน้ารถไปให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสภาพคือค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่าค่อนข้างสวยเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะลูกค้า ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ ไม่มีการฉีกขาดเบาะยังคงสภาพเดิมยังสะอาดสะอ้านเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ลูกค้าเป็นไงกันบ้างคะกับส่วนด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะนี่ลูกค้า signature นะคะ อยู่ที่ห้องเครื่องเลยนะคะ รับประกันนะคะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อคัสซีคัดกอเลขไมล์แน่นอนนะคะ ในสองคันนี้ค่ะ ฝากระโปรงทั้งสองด้านไม่มีรอยไขเลยนะคะแผ่นกันความร้อนยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะน็อตแต่ละจุดยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะคะ รอยสีเม็ดอาร์คเนี่ยยังคงสภาพเดิมเหมือนกันนะคะ ลูกค้ารถสวยนะต้องมาที่บอยรถบ้านแล้วนะคะ ลูกค้าอยากจะฟังราคาแล้วใช่ไหมคะ ว่าเจ้า TOYOTA YARIS ATIV ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด นี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นผ่อนน้อยๆ สบายๆนะคะ ออกรถศูนย์บาทขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ ลูกค้า สี่สิบแปด งวดเริ่มที่ สองจุดห้าเก้า นะคะ หรือถ้าลูกค้าอยากจะผ่อนยาวๆ สบายๆ ดอกเบี้ยถูกๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะผ่อนยาวๆนะคะ แปดสิบสี่ งวดนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะ ดอกเบี้ยค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานอีกหนึ่งปีไปด้วยนะคะ ก็ถือว่าครบครันเลยนะคะ ผ่อนน้อยรถสวยรถสภาพดีๆ ต้องบอยรถบ้านค่ะสำหรับใครอยากชมรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะ หรือจะติดต่อช่องทางออนไลน์ของเราก่อนก็ได้นะคะ ของเรามีทั้งหมด ห้า เพจนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่ เพจเพชรบุรี ชะอำ หัวหิน แล้วก็ราชบุรีค่ะ บอกได้เลยนะว่าเจ้าคันนี้ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้จามแล้วก็เจ้า TOYOTA YARIS ATIV เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ